เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ก็ยังเป็นสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ของคุณพ่อกัมพล คำถามข้อที่3ในพุทธันดรที่ผ่านมา กระผมได้เกิดมาสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะ หรือไม่อย่างไรครับ ก็อยากรู้กันจังเลยเนาะ สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของตัวลูก ในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ตัวลูกก็ได้เกิดมาสร้างบารมี เรื่องกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะด้วยเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ตัวลูกได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อผู้ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน อยู่ในครอบครัวคฤหบดีที่ประกอบอาชีพค้าขาย ซึ่งอาศัยอยู่ในหัวเมืองแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดกับเมืองหลวงของแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวช โดยคุณพ่อลูกในภพชาตินั้น ซึ่งเป็นคนละคนกับคุณพ่อลูกในภพชาติปัจจุบันนี้ ชีวิตในสังสารวัฏก็เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่คนเดิม บางชาติก็คนเดิมบางชาติก็ไม่ใช่เนาะ โดยคุณพ่อลูกจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับพ่อค้าคนกลาง ที่คอยรับซื้อผลิตผลทางการเกษตรมาจาก พวกชาวบ้านภายในหัวเมืองที่ตัวท่านอาศัยอยู่ แล้วก็นำไปขายกับพวกชาวเมืองที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงต่ออีกทีหนึ่ง เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น ตัวลูกก็ได้คอยช่วยเหลือกิจการงานค้าขายของที่บ้าน เป็นอย่างดี อีกทั้งตัวลูกก็ยังได้คอยติดสอยห้อยตามคุณพ่อของลูก ไปค้าขายตามที่ต่างๆอยู่เป็นประจำอีกด้วย ในระหว่างที่ตัวลูกในภพชาตินั้น ติดสอยตามคุณพ่อของลูกไปค้าขายนั้น คุณพ่อของลูกก็มักจะถ่ายทอดโน้ตฮาว หรือเทคนิควิธีการค้าขายกับตัวลูกอยู่เสมอๆ สำหรับเทคนิควิธีการค้าขายที่คุณพ่อของลูกในภพชาตินั้นมักจะถ่ายทอด ให้กับตัวลูกจะเป็นประจำนั่นก็คือ เวลาที่ตัวลูกจะรับซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากพวกชาวบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆนั้น ตัวลูกก็จะต้องกดราคาสินค้าของพวกเขาให้ต่ำที่สุด เท่าที่ตัวลูกจะทำได้ ปฏิว่าในเวลาที่ตัวลูกนำสินค้าเหล่านั้นไปขายให้กับพวกชาวเมือง ที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงแล้ว ตัวลูกก็จะได้ส่วนต่างของราคามากๆหรือได้กำไรเยอะๆนั่นเอง นี่เนาะ เทคนิคนี้คุณพ่อลูกภพชาตินั้นแนะนำให้เนาะ ดังนั้นเมื่อตัวลูกถูกปลูกฝังและถูกอบรมสั่งสอนจากคุณพ่อของลูกในภพชาตินั้น อย่างนี้ อยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นผลทำให้ ภายหลังจากที่ตัวลูกได้มารับหน้าที่ ดูแลกิจการค้าขายต่อจากคุณพ่อของลูกแล้ว ตัวลูกจึงได้ดำเนินกิจการค้าขายตามอย่างที่คุณพ่อของลูก ได้แนะนำสั่งสอนเอาไว้ทุกประการ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่ตัวลูกในภพชาตินั้น กำลังเปิดร้านขายผลิตผลทางการเกษตรอยู่ที่ เมืองหลวงของแคว้นพระราชาองค์ที่ออกบวชอยู่นั้น ตัวลูกก็ได้มีโอกาสได้เจอและสนทนาพูดคุยกับหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่ง นี่ชีวิตในสังสารวัฏนี่ มันหนีเรื่องนี้ไม่ค่อยพ้นนะ และหลังจากที่ตัวลูกได้พูดคุยสนทนากับตัวเธอแล้ว ตัวลูกก็เกิดความรู้สึก first impression และเกิดความประทับใจในอัธยาศัยของตัวเธอตั้งแต่ แรกพบเลยทีเดียว และด้วยความรู้สึกประทับใจในอัธยาศัย ของหญิงสาวแสนสวยคนนั้นนั่นเอง จึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้นได้คอยเที่ยวไล่และก็เที่ยวคือ นี่ภาษาอะไรจ๊ะเนี่ย ภาษาจีนนะ แปลว่าอะไร อ๋อ ไปไปมาๆเลยจ้ะ หรือตามตื้อและขายขนมจีบกับเธออย่าง ตลอดต่อเนื่อง และว่าหญิงสาวแสนสวยคนนั้นถูกตัวลูกในภพชาตินั้น ตามเที่ยวไล่เที่ยวคือ ตื้อบ่อยเข้าบ่อยเข้า หัวใจของเธอก็เริ่มหวั่นไหวจนต้องเปิดใจรับสายใยแห่งความรัก ที่มาจากตัวลูกในที่สุด หลังจากที่หญิงสาวแสนสวยคนนั้นได้เปิดใจรับสายใยแห่งความรักที่มาจากตัวลูก ในภพชาตินั้นแล้ว แต่เธอก็มักจะชักชวนให้ตัวลูกไปทำบุญ และฟังธรรมที่วัดใหม่ของพระเถระ สืบทอดวิชาธรรมกายต่อจากพระมหาเถระอยู่เป็นประจำ ซึ่งในช่วงแรกๆนั้นตัวลูกในภพชาตินั้นก็ไม่อยากที่จะไปทำบุญ และฟังธรรมที่วัดใหม่ของพระเถระสักเท่าไหร่ แต่ด้วยความรู้สึกเกรงใจ และอยากที่จะอยู่ใกล้ๆกับหญิงสาวแสนสวยคนนั้น จึงทำให้ตัวลูกต้องจำใจเดินทางไปทำบุญ และฟังธรรมที่วัดใหม่ของพระเถระร่วมกับตัวเธออยู่เสมอๆนี่ฝ่ายหญิงต้องการปรับ ศรัทธาศีลทิฏฐิให้เสมอกันเนาะ แต่เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสไปทำบุญและฟังธรรม กับพระเถระผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ บ่อยเข้าบ่อยเข้า ตัวลูกก็เริ่มเกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องราวความจริงของชีวิตมากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญบาป เรื่องนรกสวรรค์หรือเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นต้น ภายหลังจากตัวโลกในภพชาตินั้นมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นแล้วเนี่ย ตัวโลกจึงรู้และเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเลยว่าการที่ตัวโลกไปกดราคาสินค้าของพวกชาวบ้านในต่ำที่สุดเท่าที่ตัวโลกจะทำได้ ก่อนที่จะนำไปขายต่อให้กับพวกชาวเมืองในเมืองหลวงนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ถูกต้องเลย เพราะการกระทำดังกล่าวได้ทำให้พวกชาวบ้าน ต้องเดือดร้อนเป็นอย่างมาก และเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้น มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเช่นนั้นแล้ว ตัวลูกจึงเกิดความรู้สึก ผิดบาปกับการกระทำตัวเองที่ผ่านๆมาเป็นอย่างมาก และด้วยความรู้สึกผิดบาปที่เกิดขึ้นมาในใจของตัวลูกในภพชาตินั้นนี้เอง จึงทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตัวลูกจึงไม่ ไปกด ราคาสินค้าพวกชาวบ้านอีกเลย อีกทั้งตัวลูกยังได้ช่วยเพิ่มราคาสินค้า ให้กับพวกชาวบ้าน เพื่อที่พวกชาวบ้านจะได้กำไรมากๆอีกด้วย ไม่เพียงแค่นั้น ตัวลูกยังได้ตั้งใจเดินทางไปสั่งสมบุญ คือตัวบุญที่วัดใหม่ของพระเถระ ผู้สืบทอดวิชาร่วมกับหญิงสาวแสนสวยคนนั้น อยู่เป็นประจำ จนกระทั่งเมื่อวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ตัวลูกกับหญิงสาวแสนสวยคนนั้นก็ได้ตัดสินใจ ดองเป็นทองแผ่นเดียวกันในที่สุด พุทธตอนที่ผ่านมาฝ่ายหญิงก็เป็นกัลยาณมิตรให้นะจ๊ะ หลังจากที่ตัวลูกได้พบชาตินั้นกับหญิงสาวแสนสวยคนนั้น ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้ว ตัวลูกกับตัวเธอต่างก็ได้คอยทำหน้าที่ เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน แล้วก็ได้ชักชวนกันไปสั่งสมบุญ แล้วก็ฟังธรรมที่วัดใหม่ของพระเถระอย่างตลอดต่อเนื่อง พระเจ้าลูกในภพชาตินั้นได้ไปสั่งสมบุญและฟังธรรมที่ วัดใหม่ของพระเถระมากเข้ามากเข้า ตัวลูกก็เกิดความปรารถนาอยากที่จะออกบวช ขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ และเมื่อความปรารถนาเช่นนี้ได้เกิดขึ้นมาภายในใจของตัวลูกในภพชาตินั้นแล้ว ตัวลูกจึงไม่รอช้าได้ตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุในทันที ซึ่งในช่วงระหว่างที่ตัวลูกในภพชาตินั้นบวชเป็นพระอยู่นั้น ตัวลูกก็ได้ตั้งใจฝึกตนทนหิว บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ในเวลาต่อมาหลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้ลาสิกขาออกมาแล้ว อ๋อบวชช่วงสั้นนะจ๊ะ ตัวลูกก็ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญ สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม อีกทั้งตัวลูกยังได้ตั้งใจ นั่งสมาธิ ควบคู่ไปกับการทำธุรกิจค้าขาย เรื่อยมาอีกด้วย หรือพูดง่ายๆว่าตัวลูกได้ทำควบคู่กันไปทั้ง ธุรกิจกับจิตใจนั่นเอง พอเป็นเช่นนี้จึงไหนตัวลูกมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี คือได้เข้าถึงดวงธรรมภายในกลางกาย ที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด แต่เมื่อตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาหมดอายุไข และละจากโลกไปแล้วก็ได้เดินทางกลับไปสู่ ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์อย่างสง่างาม ส่วนตัวหญิงสาวแสนสวย หรือภรรยาสุดเลิฟตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเธอก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีคือสามารถ หยุดใจจนเข้าถึงดวงธรรมภายในกลางกายที่ ชัดใสสว่างได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเธอละจากโลกไปแล้ว <laughs> ตายหมดก็แล้วกัน ตัวเธอก็ได้กลับไปแวะพักกลางทางที่ ดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ได้อย่างสง่างามและสมภาคภูมิในความเป็นนักรบกล้าของกองทัพธรรม กับดุสิตบุรีด้วยกันทั้งคู่เลยจ้ะ จนกระทั่ง <laughs> เมื่อการเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป ตัวหญิงสาวแสนสวย หรือภริยาสุดเลิฟของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ก็ได้ ลงมาเกิดเป็นภริยาสุดเลิฟ และเลิฟที่สุดของตัวลูกในภพชาติปัจจุบันนี้นั่นเอง ก็เป็นคนเดียวกันกับเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ที่ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้เทพบุตรเนี่ย แม้ว่าในพุทธันดรที่ผ่านมาตัวลูกจะ กดราคาสินค้าของพวกชาวบ้านไปด้วยความไม่รู้ว่า สิ่งที่ตัวลูกทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ดีงามเลยก็ตาม การกระทำดังกล่าวมันก็ได้ถูกเซตเป็นผังสำเร็จและกลายเป็นวิบากกรรม ตามหลักของกฎแห่งกรรมที่ติดตามตัวลูกนับตั้งแต่ภพชาตินั้นเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึง <laughs> ภพชาติปัจจุบันนี้ เมื่อวิบากกรรมดังกล่าวได้จ้องตามมาส่งผล จึงทำให้ตัวลูกต้องมาเจอกับวิกฤตทางธุรกิจอย่างหนักเหมือนอย่างที่ได้เจอผ่านมา นี้นั่นเองเนี่ยนะจ๊ะ แต่อย่างไรก็ตามที่ผลแห่งบุญที่ตัวลูกได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้อย่างเต็มที่ เต็มกำลังในพุทธันดรที่ผ่านมา เมื่อมารวมกับผลแห่งบุญที่ตัวลูกได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมเอาไว้ ในภพชาติปัจจุบันนี้ จึงส่งผลทำให้ตัวลูกสามารถนำพาธุรกิจของลูกผ่านพ้นวิกฤตดังกล่าวไปได้อย่างเป็นอัศจรรย์ และก็ต่อไปจะรวยจ้า จากเรื่องราวสเก็ต <laughs> ข่าวสั้นทันปรโลก ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันวันนี้ ก็สอนให้เราได้รู้ว่า <laughs> ทุกๆชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎสากลที่ทุกคนจะต้องเจอ คือไม่ว่าใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่กฎแห่งกรรมนี้ก็มีผลบังคับใช้ต่อทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นคำสอนที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงามด้วยความไม่ประมาท ทั้งเราจะได้ตั้งใจ สั่งสมบุญสร้างบารมีและประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นละชั่วทำดีทำจิตใจผ่องใส หรือทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น ซึ่งถ้าหากเราทำได้เช่นนี้ชีวิตการสร้างบารมีของเราก็จะได้ อยู่รอดปลอดภัยและก็มีชัยชนะ ในเส้นทางการสร้างบารมีไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ของคุณพ่อกัมพลชาติธรรมรักษ์ คงจะต้องจบลงแต่พอสังเขปเพียงเท่านี้